เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้หลังจากเลิกงานมื้อเย็นแล้วก็เหมือนเดิมฮะ เราจะต้องไปทำกับข้าวรับประทานกัน วันนี้เมนูที่อยากจะกินก็คือ นี่ครับผมมีไปซื้อกุ้งไอ้ปลาหมึกมาแล้ว วันนี้เมนูที่ผมจะทำก็คือหมึกผัดไข่เค็ม อุ๊ย ตายแล้ว ช็อกอีกแล้ว คนยิ่งรอบนอยู่ เลอะเทอะแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น <laughs> หมึกผัดไข่เค็มครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขั้นตอนของการทำหมึกไข่เค็มสไตล์ผมนะ ก็คงจะมันเหมือนหลายๆที่แหละครับ นี่คือไข่แดงของไข่เค็มที่เป็น ไข่ดิบที่ยังไม่ได้ต้มมันนะครับ วันนี้ผมจะใช้2ฟองนะครับ ไข่แดงพวกนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่เขา เอามาใส่ประกอบ เป็นไส้ขนมต่างๆนะ ไส้ขนมเปี๊ยะหรือว่า บะจ่างก็น่าจะได้นะ เพราะว่า หลายเมนูเชียวแหละ เช็ดก่อน เช็ดก่อน โดน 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 และทีนี้ครับ นอกจากมีไข่แดงดิบแล้วเนี่ย ผมก็จะมีไข่แดงที่สุก ผมก็จะเอาเฉพาะไข่แดง ไข่เค็ม ไข่แดงของไข่เค็ม อย่างนี้สิ จะได้พูดได้ถูก แหม ทำของหกนิดหน่อยกลัวใช่ไหม ขี้บ่นไง ขี้บ่น ขี้บ่น ไม่รู้จะบ่นอะไรตั้งไหน ล่ะครับ ทีนี้พอได้จากตรงนี้ครับ มันก็คือการวิธีการยีอะครับ ขอยีแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ ทีนี้ครับ ก็ถึงขั้นตอนที่ยีเราเสร็จได้ที่แล้วนะครับ แต่เสียง <coughs> ดังสนั่น ลองผ้าหน่อย เอาละครับ ยีจนไข่แดงของไข่เค็มเนี่ยครับ แตกได้ที่แล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะครับ การปรุงพื้นฐานของผมก็ เริ่มด้วยที่สีสันนี้ต้องใช้มาจาก น้ำมันของพริกเผานะครับ ผัดออกมาจะได้สวยงามน่ารับประทานนะครับ ใช้เฉพาะน้ำมันนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ เหยาะลงไปประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ ซอสหอยนางรม ในปริมาณที่เท่าๆกับ ซีอิ๊วขาว ตัดความเลี่ยนความไม่ใช่เลี่ยนสิ ตัดความเค็มทั้งหมดด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายที่ผมใช้น้ำตาลทรายมิตรผลไม่ขัดสีนะครับ เพราะว่า เราต้องการให้เขาสีสวยด้วยอ่ะ เติมน้ำได้นิดนึง นะครับผม ทีนี้ก็ยีต่อ ยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยหมึกผัดไข่เค็มเนี่ย <laughs> แต่ก็เป็นอีกเมนูนึงครับที่เรานานๆทำกินกันทีหนึ่งเพราะว่า ช่วงนี้ปลาหมึกราคาสูงมากนะ ปลาหมึกเนี่ยวันนี้ที่ผมใช้เป็นปลาหมึก เขาเรียกอะไรปลาหมึกกล้วยเหรอฮะ ปลาหมึกกล้วยเนี่ยคือที่นี่ช่วงนี้ราคา250บาทต่อกิโลเนี่ย โอ้ราคาโหดใจใจ ชิมก่อน ความเค็มนิดนึง เอาละครับทีนี้เดี๋ยวผมต้อง ยีเขาให้ละเอียดกว่านี้นะครับให้เป็นเนื้อครีมเลย แล้วก็ต้องไปลวกปลาหมึกด้วยงั้นผมขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมไปยีจน ผมรู้สึกว่าพอใจแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นตอนการผัดแล้ว แล้วปลาหมึกนี่คือผมก็ไปลวกแล้วนะครับผู้ลวกให้ ล้างคาวเขาครับ ถึงขั้นตอนการผัดน้ำมันที่ผัดก็คือวันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวคิงนะครับ ผมไม่ใช้น้ำมันหมูนะครับวันนี้เพราะว่า ต้องการไม่ให้เขามีกลิ่น อื่น นะครับ เพราะถ้าเกิดใส่น้ำมันหมูลงไปอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่น นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าน้ำมันหมูเขามีเอกลักษณ์ของเขาเริ่มต้นด้วยกระเทียมครับ กระเทียมสับของเรานะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เอาละ สักครู่ ทีนี้พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นแล้วครับไม่ต้องรอจนเหลืองเหมือนกระเทียมเจียวก็ได้นะครับ ตามด้วยหอมใหญ่ก่อน สไตล์ผมนะผมจะใส่หอมใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผัดสองสิ่งให้มีกลิ่นหอมก่อนเลยฮะหอมโชยเลย คือ ผัดให้ หอมใหญ่ค่อนข้างเกือบ สุกใสนะครับ เอาละ ทีนี้ก็จะตามด้วย ไข่แดงของไข่เค็มที่เรายีไว้ปรุงรสไว้นะครับ เพราะว่าไข่เนี้ยคือยังไม่ได้ต้มมาเขายังไม่สุกต้องเอาให้สุกก่อน ทีนี้ก็ตามด้วยเดี๋ยวเตรียมไว้เลยฮะ <laughs> น้ำล้างไข่ น้ำล้างไข่ก็คือน้ำ ล้างเนี่ยครับ ไข่แดงพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องช่วยน้ำใน ใส่น้ำในการช่วยผัดนิดหน่อยนะครับ สีสวยจัง กลิ่นเริ่มหอมแล้ว กลิ่นเริ่มหอมแล้ว เนี่ยแหละครับ ผัดไข่กับพวกนี้ครับ ให้สุกก่อนเลย ไข่แดงเป็นไข่แดงดิบนะฮะ เอา ไข่แดงดิบ2ฟอง ไข่แดงสุก ขอไข่แดงของไข่เค็มอะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะสับสน ผมยังพูดเองผมจะสับสนเลย เอาละ เห็นไหมฮะ หอมแล้วสุกใส่ละ ชิมก่อนเพราะว่าเราปรุงรสแล้ว ความเค็มความหวาน ขออีกนิดนึง ความเค็มกับความนัวขออีกนิดนึง แล้วตรงนี้ครับ รวนได้เลยฮะ ความหวานความมัน โอเค กระชับรสชาติดีไหม เอาหน่อยหนึ่ง อย่าซีเรียส เพื่อป้องกันความ รสชาติที่มันโดดเกินไป ค้างคนอแล้วก็อร่อยชัวร์อยู่รวมกันแค่ครึ่งช้อนนิดๆนะครับ ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับ อย่าทำเลียนแบบผมนะ แล้วเวลาผมใส่ผมก็ <laughs> อย่าซีเรียสนะฮะ เพราะว่าผมกินได้ผมไม่แพ้ หอม นั่นพอเลย รสชาติที่ผมชอบ ทีนี้ก็ เติม หมึกที่เราลวกไว้นะครับ หมึกเนี่ยครับเราลวกไว้ประมาณ 80% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปในผัดไม่ต้องนานนะครับ เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวแล้วก็เหนียว เปิดไฟแรงนิดหน่อย โอเค จัดไป วันนี้ก็หน้ากากซิงเกิล เฮ้ย เดี๋ยวสิแมสซิงเกิล หน้ากากนักร้อง คนที่เปิดหน้ากากก็คือมีคุณเจ้าน้องว่าน ว่านธนกฤษ แล้วก็มีโจ๊กโซคู เอาละ เอาละเนี่ยหอมทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนี่ย สีสันเหมือน กุ้งผัดผงกะหรี่นะ แต่ว่ารสชาติคนละรสชาตินะครับ พอ เติมด้วยตบท้ายด้วย หอมซอย แล้วก็ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ ปิดไฟ เดี๋ยวจัดจานแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนู หมึกผัดไข่เค็มของผมนะครับ โอเค มันอาจจะ ผมจะชอบน้ำเจิงๆหน่อยนะ เพราะว่าผมชอบเอาไว้คลุกข้าว เป็นรสชาติที่ผมชอบ แล้วทุกคนชอบแน่นอน เพราะว่าหอมละมุนแล้วก็ มีความมันของไข่ และวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ส่วนเมนูหลนต่างๆ หรือไม่ก็ เมนูหลนเนี่ยผมขอติดไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่า เรายังไม่สรุปกันนะว่าเราจะกินกันเมื่อไหร่ ส่วนการผสมผงกะหรี่เองนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ผมลองทำแล้ว รสชาติออกมาห่วยแตกมากครับ ผมก็เลย ไม่ผสมเอง แต่ว่าจะซื้อสำเร็จรูป ในยี่ห้อที่เราชอบนะครับ ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ใจจริงอยากช่วยนะ แต่ผมลองแล้วมันไม่ผ่าน ถ้าหากบอกไปเดี๋ยวก็ เอาไปทำขายมันก็เดี๋ยวเขาจะตำหนิเอาเนาะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ ถ้าใครมีหมึกกล้วยนะครับ ไม่ใช่หมึกหอมอ่ะ เนื้อหนาๆนะ บังให้สวยนะ อร่อยมาก แล้ววันนี้นายแทนขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ